ดีเบตเดือด บิตคอยน์ vs ทองคำ ระหว่าง CZ ผู้ก่อตั้ง Binance และ Peter Schiff นักวิจารณ์ Bitcoin ตัวยง จะจบลงยังไง สินทรัพย์ไหนจะชนะ มาหาคำตอบได้ใน Did You Know? วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่งาน Binance Blockchain Week สองพันยี่สิบห้า เป็นปีที่ สอง แล้วที่กรุงเทพธุรกิจได้มา เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่าวันนี้เนี่ยมีเทคโนโลยีแล้วก็คริปโตอะไรที่แบบน่าสนใจมาก ไปดูกันค่ะ พลอยตรงดิ่งเข้ามาที่ main stage เพราะว่าหนึ่งใน session ที่ตั้งตารอคือดีเบตครั้งประวัติศาสตร์ ระหว่างฉางเผิงเจ้า หรือว่า CZ ผู้ก่อตั้ง Binance และ Peter Schiff นักวิจารณ์ Bitcoin ตัวยง และไฮไลท์ที่คนพูดถึงมากที่สุดในโลกคือตอนที่ CZ เอาทองคำแท่งน้ำหนัก เก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า กรัมออกมา แล้วก็ท้าให้ Peter Schiff ยืนยันความถูกต้องกลางเวที ซึ่งคำตอบของชิปนั้นก็ตรงไปตรงมาแล้วก็สร้างเสียงฮือฮาเพราะว่าฉันไม่รู้
Is it real gold or no?
Well, I don't know. I mean, I, I you know, I mean, <laughs> is this what you're trying to? I mean, I, <laughs> let's see how it looks. Well, you know.
นี่ทำให้เห็นจุดอ่อนของทองคำคือการตรวจสอบยืนยันทองคำต้องใช้การทดสอบด้วยไฟ แล้วก็ต้องพึ่งพามาตรฐานการรองรับจากหน่วยงานต่างๆ วินาทีนั้นเนี่ย CZ ก็ได้โต้กลับทันทีว่า แต่คุณสามารถตรวจสอบทุกๆบิตคอยน์ได้ภายในไม่กี่วินาที ทุกที่ในโลก โดยไม่ต้องไว้วางใจใครเลย ฝั่งของ Peter Schiff เนี่ยก็ชวนเปลี่ยนประเด็นมองว่าบิตคอยน์ขึ้นอยู่กับราคาที่ผู้ซื้อรายต่อไปจะจ่าย และเป็นเพียงแค่การเก็งกำไรเท่านั้น
In, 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 in Bitcoin, nobody needs it, but people want it, but they want it because they think the price is gonna go up. But the minute they
ต่างจากทองคำที่มีความสำคัญทั้งในด้านอุตสาหกรรมแล้วก็เครื่องประดับ แถมมีประวัติศาสตร์อันยาวนานหลายศตวรรษ ดังนั้นเนี่ยการแปลงทองคำเป็นโทเค็นหรือว่า Tokenized Gold จะสามารถขจัดจุดอ่อนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของทองคำได้ แต่ตอนจบสุดหักมุมที่ไม่มีใครคาดคิดคือทั้งคู่มีความเชื่อที่คล้ายกัน คืออนาคตของการเงินที่ขับเคลื่อนด้วยระบบกระจายอำนาจงานในปีนี้ทำให้เราเห็นว่าโลกบล็อกเชนและเว็บ สาม มุ่งสู่การสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านการเงิน ทั้งการชำระเงินบนบล็อกเชนที่เติบโตขึ้นมาก ซึ่งทำให้การทำธุรกรรมเร็วขึ้น ถูกลงและตรวจสอบได้ และการ tokenize สินทรัพย์ในโลกแห่งความเป็นจริงเข้าสู่โลกดิจิทัลหรือว่า on-chain รวมทั้งสัญญาณบวกจากกรอบกฎหมายที่มีความชัดเจนขึ้นในแต่ละประเทศและสถาบันที่ออกผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ดิจิทัลมากขึ้น และนี่คือทั้งหมดในงาน Binance Blockchain Week สองพันยี่สิบห้า ที่ดูไบ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกรุงเทพธุรกิจทุกช่องทางด้วยนะคะ